สวัสดีจ้า ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันมาอัปเดตวิดีโอบ้านจ้า บุ้ย <laughs> เสียงมันเป็นตาซังแต่พี่น้อง <laughs> เนาะ มาเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้มีอิหยังเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ อันนี้ก็คือตรงด้านข้างเนาะค่ะ ตรงอันนี้ป้าแฟงเพิ่นน่ะสั่งเพิ่มขึ้นมาก็คือตรงพักเท้าเนาะค่ะ ทั้งหมดเลยตรงที่มีอันประตูหน้าต่างเนาะ สิมีหม่องพักเท้าแบบนี้ทุกหม่องเลยตรงประตู ทั้งชั้น 1 ชั้น 2 เนาะค่ะ โอ้ ส้มโอก็ว่าอยู่ว่ามันเสียเงินโดยประโยชน์นะนี่ ส้มโอว่า <laughs> แต่ว่าไอ้แฟงลาวอยากได้แบบนี้เนาะ ลาวว่าเวลาฝนตกฝนหยังมันสิได้บ่กระเด็นใส่กระจกแบบประตูหน้าต่างว่าซั่นลาวว่านะ ลาวก็เลยเฮ็ดหม่องพักเท้าขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่ง ก็แล้วแต่ว่าซั่นดอกว่า เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลดซั่นดอก <coughs> แต่ที่จริงมันก็ใช่เหตุ บุ้ย <laughs> นะคะ อันนี้ก็คือบริเวณหม่องพักเท้าด้านข้างบ้าน ห้องครัว อันนี้ก็บริเวณห้องครัวไทยเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวจะได้ต่อเติมออกมาอีกด้านข้างนะคะ สำหรับครัวไทยเนาะ ครัวฝรั่งก็อยู่ภายในตัวบ้านเนาะค่ะ ตรงประตูข้างในนี่ แต่ว่าอันครัวฝรั่ง บ่แม่นครัว เว้าผิด โอ้ย ครัวไทยอยู่ข้างนอก ครัวฝรั่งอยู่ในตัวบ้านเนาะค่ะ ก็ครัวไทยนี่ก็คือสิได้ต่อเติมหลังคา แล้วก็เฮ็ดซิงค์ล้างถ้วยล้างหยัง ต่อเติมออกมาเนาะค่ะ อันนี้ก็คือหม่องพักเท้าอีกคือกันเนาะค่ะ ใช้เวลาอีกโดนเติบอยู่ บ้านโอมีช่างผู้เดียวเนาะค่ะ ไปเรื่อยๆ บ่ได้ฟ้าวดอก แต่ว่า <coughs> ฮอดเดือนสิงหา เดือนสิงหาสิกลับ พากันกลับไทยทั้งหมดเลยเนาะค่ะ ทั้งพ่อแม่ลูกสี่คน กลับหมดเลย ก็สิได้ไปเบิ่งว่าต้องเพิ่มเติมเฮ็ดอิหยังแหน่ จั่งได้ไปซื้อของเข้าบ้านอิหยังซี้นะค่ะ เบิดเงินอีกหลายเติบอีกคือเก่า <laughs> กลับรอบใดก็ได้ <coughs> อันนี้ไอ้แฟงลาวว่าเนาะ เป็นหยังอันคือเอาอิฐมวลเบามาปูพื้นว่าติค่ะ ไอ้แฟงลาวยกระดับขอบหน้าต่างนะคะ เห็นบ่ค่ะ ขอบหน้าต่างตอนนี้มันสูงเกิน ว่าซั่นว่า คันถ้าสิใช้ปูนเอาเนี่ยมันต้องใช้ปูนหลายมาก ว่าซั่น บัดทีนี้ก็สิได้เปลืองปูนคักกว่าเก่าจั่งซี้นะค่ะ มื้อนี้ไอ้แฟงลาวก็เลยได้ไปซื้ออิฐมวลเบามาปูพื้นเนาะค่ะ ปูเสร็จแล้วก็จั่งค่อยปูกระเบื้องอีกด้านบนจั่งซี้นะค่ะ อีกรอบหนึ่งเนาะ บ่รู้คือกันว่ามันสิออกมาเป็นแบบใดเนาะ ถ้าเบิ่งเอามันก็สิงามอยู่ดอก เพราะว่าชั้นสองนี่ คันถ้าบ่เอาอิฐมวลบอลมาปูพื้นน่ะค่ะ ก็คือว่าย้านมันรับน้ำหนักปูนบ่ไหวจั่งซี้นะ มันใช้ปูนหลายมากเลยอะ ประมาณ 10 เซนน่ะค่ะ สูงจากพื้นบ้านปกติอะนะคะ นั่นแหละ อ้ายแฟรงค์ลาวยกขอบหน้าต่างน่ะค่ะ มันสูงประมาณ 10 เซนจั่งซี้ค่ะ ก็เลยได้ใช้อิฐมวลบอลมาปู เพื่อให้มันนั่นได้ระดับจั่งซี้นะ ก็สิได้ปูทั้งหมดเลยเนาะ ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง อิฐมวลบอลปูพื้น แล้วก็ใช้กระเบื้องปูอีกรอบหนึ่งจั่งซี้นะค่ะ ชั้นสอง ถ้าสมมุติว่าบ่เอาอิฐกับกระเบื้องปู เอาปูนเทเลยนี่ก็คือว่าเปลืองปูน แล้วก็ย้านบ้านรับน้ำหนักปูนบ่ได้จั่งซี้นะค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้หลายแม่นบ่ ก็เลยเอาอิฐมวลบอลมาปู อิฐมวลบอลมันเบาเด้ มันบ่ได้หนักเด้อค่ะ นั่นแหละ ปัญหามันเนาะ <coughs> อันนี้ก็คือหม่องพักเท้าชั้นสองอีกคือกันเนาะค่ะ ตรงใดที่มีขอบหน้าต่างประตูนะคะ ต้องมีหม่องพักเท้าทั้งหมดเลย แต่ที่จริงอะก็แล้วแต่ลาวเถาะ ลาวเฮ็ดแบบใดก็เอา จั่งใดก็เฮ็ดเอาโลด ซั้นดอกว่า <laughs> เนาะ ปูอิฐมวลบอลพื้นเสร็จแล้วก็สิได้ปูพื้นกระเบื้องต่อเนาะค่ะ ต่อเลย กลับบ้านเดือนสิงหาอีก ข้างหน้านี้ก็คงได้มีหยังเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่างเนาะค่ะ เพราะว่าก็มีบางส่วนแล้วเนาะ ที่อ้ายแฟรงค์ลาวซื้อเตรียมไว้นะคะ พวกถังสุขภัณฑ์ของห้องน้ำอิหยังจั่งซี้ค่ะ พวกปั๊มน้ำ ชักโครก อ่างล้างหน้าจั่งซี้นะคะ แล้วก็อิหยังก็ ฝักบัวยังบ่ทันได้ซื้อ รอเมียซั้นว่า ฝักบัวน้ำอาบน้ำ ยังบ่ทันได้ซื้อ ว่ารอเมียไปเรียกนำ ไปเรียกพร้อมกันว่าซั้น ว่าย้านบ่ถูกใจเมียเนาะ ก็เลยยังบ่ทันได้เอานะคะ แต่ก็ซื้ออิหยังไว้หลายอย่างแล้วแหละ <coughs> ไปเดือนสิงหานี่ก็จะต้องได้ใช้เงินหลายอีกคือกันนะ คือเก่าล่ะค่ะ บ้านส้มโอก็ทั้งหมดก็ 300 กว่าตารางเมตรเนาะ 320 ตารางเมตรเนาะค่ะ ทั้งหมดเลย ก็มีอิหยังหลายอย่างเนาะค่ะ ที่เสร็จแหน่แล้วก็คือทาสี เสาระเบียง อิหยังแหน่ เสร็จหลายอย่างอยู่ค่ะ <coughs> กระเบื้องก็อยู่ข้างนอกตัวนี้ อันนี้ก็คือบริเวณด้านหน้าบ้านส้มโอเนาะค่ะ ถ้าเฮ็ดเสร็จแล้วก็มีพื้นที่ตกแต่งสวนหลายอยู่ดอกค่ะ ทั้งข้างหน้าข้างหลัง ข้างหลังก็สิเฮ็ดเป็นสระว่ายน้ำเนาะ แล้วก็โรงรถด้านข้างจั่งซี้นะค่ะ ตรงบริเวณพื้นดิน พื้นหญ้าภายนอกนี่ก็สิได้ปูตัวนอน บ่ซั้นก็เป็นอิฐ เป็นหินนะคะ หิน อ้ายแฟรงค์ลาวสิเอาเป็นหินนะคะ หินมาปู ว่าซั่นว่าหินแผ่นใหญ่อะ สวยๆ นะคะ ก็ทุกอย่างต้องใช้เงินเนาะค่ะ อุปกรณ์การก่อสร้างกับค่าแรงค่าช่างก็ถือว่าแพงเนาะค่ะ แพงอีหลีเด้ บ้านส้มโอมันก็ 300 กว่าตารางเมตรเนาะค่ะ ก็เสร็จไปค่อนข้างจะ 80% กว่าได้แล้วล่ะค่ะ ก็อีกอยู่สักพักพู้นล่ะค่ะ ซั่วสิเสร็จ <laughs> เนาะ บ้านหลังนี้ใช้เวลาไปเกือบ 2 ปีแล้วเด้ค่ะ 2 ปีแล้ว จะ 2 ปีแล้วนี่ ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าก็บ้านส้มโอก็คือเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ บ่ได้จ้างช่างหลายจั่งซี้นะ ช่างผู้เดียวจั่งซี้นะค่ะ แล้วเราก็เน้นประสิทธิภาพ เน้นความสวยงามแบบเป๊ะจั่งซี้นะค่ะ ฝรั่งเขาแบบเป๊ะนะคะ เนาะ ลุงแอดลาวก็ปูพื้นนั่น อิฐมวลเบาได้หลายเติบแล้วเด้ค่ะ ได้หลายเติบแน่แล้ว ก็อีกบ่เกินอาทิตย์นี้แล้วค่ะ น่าจะเสร็จเนาะ อาจจะบ่ถึงกับอาทิตย์ด้วยซ้ำเนาะ เพราะว่าลาวก็เฮ็ดงานเร็วอยู่เด้ เพราะอ้ายแฟรงค์ว่า คันถ้าลาวปูอิฐอันนี้ได้เสมอกันเนาะค่ะ ก็แสดงว่าลาวปูพื้นกระเบื้องได้ ว่าซั่นลาวว่า เอามาลองเบิ่งกันเนาะค่ะ มันหายากอีหลีเด้ หาช่างฝีมือน่ะค่ะ จากเราสิได้ลองผิดลองถูกจั่งซี้นะค่ะ แต่ว่าพวกหนูก็ยังบ่ได้เห็นฝีมือของอันตาแอดเด้ค่ะ ว่าลาวฝีมือดีบ่ดีจั่งซี้นะค่ะ บัดนี้อ้ายแฟรงค์ลาวว่าสิให้ลุงแอดน่ะ ลาวลองอันปูกระเบื้องอันหน้าระเบียงให้เบิ่งก่อนว่าซั่นว่า ว่ามันสิได้บ่ว่าซั่นว่า มันเสี่ยงเด้ คันถ้าเราเอาช่างอันบ่ดีมาเฮ็ดจั่งซี้นะค่ะ เนาะ บ่แม่นช่างบ่ดี ช่างฝีมือบ่ได้จั่งซี้นะ มาเฮ็ดมันก็สิยุ่งก็สิยาก เวลาเปลี่ยนแปลงจั่งซี้ค่ะ กระเบื้องเราก็เสียแม่นบ่ นี่แหละ แผ่นหนึ่งก็แพงเติบอยู่เด้ กระเบื้องก็ได้ แม่นบ่ล่ะ พ่อใหญ่แฟรงค์ คันมันบ่ดีบ่งามบ่เป๊ะ คือลาวเอาออกเบิด ลาวรื้อออกเบิดเลยเด้ค่ะ ลาวบ่ได้แคร์เลยเรื่องเงินน่ะ เนาะ ถ้าประสิทธิภาพบ่ดี อันนี้ก็คือปัญหาของเราเนาะ เราต้องคัดกรองอันคนงานที่แบบฝีมือดีอะค่ะ บ้านส้มโออะ เพราะว่ามันเป็นงานแบบฝีมืองานอันนั้นน่ะค่ะ งานประณีตจั่งซี้นะค่ะ เฮ็ดงานฝรั่งนี่ ฝรั่งเขาตับเดียวเนาะ บ่งามคืออันรื้อออกอะ เขาเป็นจั่งซั้นเนาะ ลุงแอดลาวก็เฮ็ดงานกับเมียลาวเนาะ เหมาสองคน <laughs> <coughs> เหมาสองคนผัวเมีย ก็มันบ่มีงานยากเลยเด้ค่ะ บ้านส้มโอมีตั้งแต่งานสบายแล้ว บัดทีนี้แต่ก่อนเฮ็ดงานตากแดดแม่นบ่ อากาศประเทศไทยก็ถือว่าร้อนคักแม่นบ่ล่ะค่ะ บัดทีนี้มาเฮ็ดงานในบ้านแล้วบัดนี้บ่ร้อนเด้บัดนี้ งานสบายแล้วว่าซั่นเถาะ แต่ว่ามันก็สิยากเวลาผสมปูน เวลาลุกขึ้นนั่งลงจั่งซี้ค่ะ มันก็สิปวดหลังเนาะ สำหรับคนมีอายุแล้วจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ส้มโอเข้าใจเด้ อันนี้ก็คือบริเวณหน้าบ้านเนาะ บันไดทางขึ้นหน้าบ้านนี่ส้มโอแบบว่ามักค่ะ สวยงาม แต่กี้มันเป็นอันบันไดน้อยๆ แค่นั้นเองค่ะ บัดนี้อ้ายแฟรงค์ลาวมาต่อเติมอันตรงข้างหน้า ข้างหน้าล่างสุดนะคะ มันบานออกมานะคะ อ้ายแฟรงค์ลาวต่อเติม ก็ถือว่างามแล้วบัดทีนี้ค่ะ แบบบาลานซ์กันกับบ้านนะคะ <laughs> สมกันแล้วบัดทีนี้ แต่กี้มันน้อยๆ ยาวๆ ออกมา จรวดออกมา บ่งามเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาต่อเติมหลังคาใหม่เนาะ <coughs> บัดทีนี้กลับไปเดือนสิงหานี่ก็สิได้ไปเบิ่งอันราวระเบียงหน้าหลังเนาะค่ะ บ่รู้ว่าสิเอาแบบจั่งใดเนาะ โอ้ ออกแบบยากอีหลี <laughs> เนาะค่ะ ความสวยงามนี่ต้องมาที่หนึ่งพู้นแหล้ว แต่ว่าบ้านอ้ายแฟรงค์มันก็เป็นบ้านทรงสบายๆ ง่ายๆ เนาะค่ะ บ่มีลูกเล่น บ่มีลวดลายหยังหลายจั่งซี้นะ อ้ายแฟรงค์ลาวสิเป็นคนแบบเรียบๆ จั่งซี้นะค่ะ บ้านฝรั่งเป็นจั่งซี้ แต่ว่าอันบ้านคนไทยนี่ คันบ้านหลังละหลายล้านขึ้นนี่ โอ้ย แบบมีลูกเล่นลวดลายหลายอย่างแม่นบ่ สำหรับคนไทยเนาะ แต่ว่าอ้ายแฟรงค์ลาวบ่เอาแล้วค่ะ ลาวบ่มัก ลาวบ่มักอันมีลวดลาย แล้วก็อันชึกชักอิหยังจั่งซี้ค่ะ ลาวบ่เอา ลาวบ่มัก ลาวว่า ลาวมักแบบเรียบๆ สบายๆ เบิ่งสบายหูสบายตาจั่งซี้นะค่ะ ลาวมักแบบนี้ อันนี้ก็บ้านหลังนี้ก็คืออ้ายแฟรงค์ลาวออกแบบเองเนาะค่ะ ก็มีระเบียงหน้าหลังเนาะค่ะ ทั้งหมดมันก็จักห้องนอน สามห้องน้ำ สี่ห้องนอนเนาะค่ะ แล้วก็สองห้องรับแขก ห้องโถงรับแขกใหญ่เนาะค่ะ ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง แล้วก็ห้องครัวไทย ห้องครัวฝรั่งเนาะค่ะ <coughs> บ้านส้มโอ ถ้าตกแต่งภายนอกภายในเสร็จแล้วนี่ อุ้ย งามเลยล่ะค่ะ ส่ำบ้านในกรุงเทพฯ แบบแพงๆ อะค่ะ เห็นบ่ค่ะ บ้านคุณนาย พวกคุณนายทหาร คุณนายอิหยังจั่งซี้นะค่ะ เนาะ แต่ว่าหังมาอยู่บ้านนอก เฮาก็สิแบบหนึ่ง คันไปอยู่ในกรุงเทพฯ นี่ อู้ย ถือว่าเป็นบ้านคนรวยผู้หนึ่งเด้อน่ะ เนาะ เดี๋ยวรอตกแต่งสวน ตกแต่งความสวยงามเสร็จซะก่อนค่ะ จั่งค่อยรวมภาพรวมแล้วก็คือออกมาแบบเลิศอะค่ะ สวยงามเลยเนาะ หลายล้านเติบนะค่ะ 5 ล้านขึ้นน่ะ 5 ล้านขึ้น แต่ว่ายังบ่รู้ว่ามันสิอยู่ที่จักล้าน <laughs> มันยังบ่ได้ตายโตนะค่ะ ยังตอบบ่ได้เด้อค่ะ ว่าบ้านหลังนี้ประมาณจักล้านเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นประมาณ 5 ล้านขึ้นน่ะ 5 ล้านขึ้นแล้วนะคะ แต่สิหยุดที่จักล้านนะ ยังบ่ได้รู้ ยังตอบบ่ได้เนาะ ฝากกดติดตามส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันแหน่เด้อค่ะ